ต้นของการทำดาวนะคะ เอาไม้สองอันมาประกบกันก่อนนะคะ เว้นระยะข้างบนประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ ช่วงข้างบนเนี่ยฝั่งสองอันที่ขัดกันก็คือช่วงบนเว้นขอบไว้หนึ่งเซน เริ่มต้นด้วยตะกรุดเบ็ดนะคะ วิธีการตะกรุดเบ็ดง่ายๆก็คือ จับเชือกมาให้มุมขวา ด้านขวาเนี่ยเป็นเส้นยาวอยู่ที่มุมขวานะคะ ขดม้วนสองวงทับกัน ซ้อนสองวงเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาไปคล้องไว้ที่ไม้เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ นี่คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดแบบเริ่มต้นง่ายๆนะคะ วิธีการเริ่มต้นเราจะเป็นใช้เชือกเส้นที่อยู่ทางด้านยาวเส้นเดียวนะคะ ก็เริ่มต้นไปที่เงื่อนผูกแน่น เราก็จะมาแบบนี้ค่ะ ทำไปดึงไป ทำไปดึงไปนะคะ คล้องมาแบบนี้ นี่คือการใช้เชือกเงื่อนผูกแน่นนะคะ ถ้าจะให้มันแน่นก็คือทำเป็นปมคล้องไว้ที่หลักใดหลักหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ นี่คือเงื่อนผูกแน่น จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการหักคอไก่นะคะ หักคอไก่ก็คือพันทบตัวของมันเองแล้วดึงนะคะ พันทบตัวของมันเองแล้วดึงนะคะ เวลาเก็บปลายเชือกทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นปมคล้องที่หลักใดหลักหนึ่งก็คือจบด้วยตะกรุดเบ็ดนะคะ อันนี้ใช้เชือกไปประมาณครึ่งเส้นนะคะ ก็สังเกตว่าแค่นี้แน่นแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็คือการเริ่มต้นของการทำดาวง่ายๆ นักเรียนจะต้องทำแบบนี้นะคะ ก็คือทำไม้สองอัน ไม้หนึ่งอันผูกกับไม้หนึ่งอันนะคะ ไม้อีกหนึ่งชุดก็คือใช้ไม้สามอันนะคะ และผูกปมทำปมแบบเดิมค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเอาไม้ทั้งห้าอันเนี้ยมาประกบกันด้วยเงื่อนตะกรุดเบ็ดผูกแน่นแล้วก็หักคอไก่
อ่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราทำไม้สองอันกับสามอัน เราก็จะมาสอด
ค่อมขัดกันแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่ในรูปของห้าดาว ก็คือไม้อันไหนที่มันขึ้นอยู่ เราก็ให้มันลงล่าง ไม้ไหนที่ลงล่างอยู่ เราก็ขัดให้มันขึ้นข้างบนนะคะ พอนักเรียนขัดกันเนี่ย แล้วก็ให้พอได้รูปดาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมัดตรงปลาย ให้มีระยะความห่างตั้งแต่ข้างบนลงมาประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นไม้แบบนี้ ทำไม้ดาวแบบนี้ค่ะ โครงดาวสองอันเอามาประกบกันนะคะ เมื่อเอามาประกบกันเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราก็คือการมัดสองอันนี้ตรงปุ่มให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งห้าด้าน จากนั้นค่ะ ไม้ค้ำอันนี้วัดความยาวสี่เซนนะคะ ทำให้เป็นไม้ค้ำทั้งหมดหกด้าน ทั้งหมดห้าด้านนะคะ แล้วก็ทาด้วยกาวร้อน ก็จะได้เป็นโครงดาวขึ้นมา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการติดกระดาษ ตัดกระดาษด้วยกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์นะคะ แปะทุกด้านให้ครบสมบูรณ์สวยงามตัดให้เรียบร้อยนะคะ